ที่จังหวัดนครปฐมศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับไบโอเทค สวทช คณะเกษตรกำแพงแสนและเครือข่ายเกษตรกร เปิดพื้นที่จัดแสดงงานศิลปะบนผืนนาข้าวกว่า แปด ไร่ โดยใช้ต้นข้าวหลายสายพันธุ์เช่นสรรพสี ไรซ์เบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ ไบโอเทควัน และหอมสยาม สอง จัดปลูกเป็นลวดลายแผนที่ประเทศไทย ธงชาติและทหารไทย ภายใต้ธีมไทยแลนด์ พื้นที่เข้าชมได้มีการจัดทำสะพานทางเดินให้กับประชาชนเข้าชมได้ใกล้ชิด ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป มีการติดตั้งชิงช้าสวรรค์เปิดให้ขึ้นชมวิวทุ่งนาสรรพสีฟรีพร้อมจัดแสดงพันธุ์ข้าวเด่นกว่า สิบหก สายพันธุ์ ภายในงานยังมีการสาธิตเทคโนโลยีการปลูกข้าวระบบเปียกสลับแห้ง การใช้โดรนเกษตร การย่อยสลายฟางด้วยจุลินทรีย์ รวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ข้าวคุณภาพจากเกษตรกรในพื้นที่ กิจกรรมนี้ถือเป็นการประสานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและภูมิปัญญาเกษตร เพื่อส่งเสริมคุณค่าพันธุ์ข้าวไทย และสร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรรูปแบบใหม่ในจังหวัดนครปฐม
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า